สวัสดีครับพี่น้องครับมาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องชาปัญญาฟาร์ม Channel นะครับช่องวิถีของคนเลี้ยงวัวนะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องอยู่กับบรรยากาศยามเมื่อเช้าของคอกชาปัญญาฟาร์มนะครับก่อนเฮาสิ ไปทำงานประจำนะครับในช่วงเช้าเราก็ต้องมาตรวจสอบนะครับดู วัวของเราในคอกนะครับว่ามัน มีอาการผิดปกติหรือบ่นะครับเพราะว่าถ้า เรามา พบความผิดปกติของตัววัวของเรานะครับเฮาก็สิคันมันเจ็บมันป่วยมันไข้มันหนาวเฮาก็สิได้ทำการรักษาอย่างทันท่วงทีนะครับเฮาก็มาสังเกตงัวทุกตัวแหละครับว่ามันยืนได้บ่มันลุกได้บ่นะครับย่างซี่ย่างขาอ่อนบ่นะครับก็เบิ่งพฤติกรรมนะครับว่ามันซึมมันกินหญ้า บ่นะครับก็จะต้อง ได้มาเบิ่งทั้งน้ำทั้ง อาหารในรางนะครับ แล้วก็มาเบิ่งความสะอาดของคอกมาเบิ่งขี้ในคอกนำนะครับว่ามันขี้เหลวขี้ไหลหรือบ่นะครับ ก็ในส่วน ของ คอกเราก็ช่วงนี้ก็ บ่ทันได้จื้นชื่นแฉะเพราะปานใดนะครับพายุมาฝนก็ตกบ่ แห้งนะครับพอลิ่นๆนี่ครับคอกก็บ่ได้ชื้นบ่ได้จื้นบ่ได้แฉะนะครับ ในส่วนของ แม่เฮิบนะครับก็นอนบ่ทันตื่นอยู่นะครับนี่ครับ 7 โมง สิครึ่งแล้วนะครับ นอนบ่ทันตื่นหลับตาหมุยหมุยอยู่นะครับ ก็ต้องมาตรวจเช็ค วัวทุกเช้านะครับก็เป็น กิจวัตรของคนเลี้ยงวัวที่เราต้องทำนะครับเช้าก็อยู่คอกงัวแลงก็อยู่คอกงัวนั่นแหละครับพี่น้องครับถ้า ได้มาสังเกตพฤติกรรมมาสังเกตอาการงัวแล้วมันก็สิ ทำให้เราคนเลี้ยงสบายใจนะครับถ้าพ้อ แนวผิดปกติเป็นไข้เป็นโรคเป็นหนาวเป็นเจ็บป่วยเฮาสิได้รักษาทันท่วงทีนะครับอันนี้ก็ น้องฮาร์ทนะครับ อายุก็ใกล้จะ1 เดือนแล้วนะครับเกิดวันที่5สิงหานะครับมื้อนี้วันที่29สิงหาก็24 25วันแล้วนะครับก็ถือว่าแข็งแรงดีนะครับน้องฮาร์ทนะครับแข็งแรงดีมึนพร้อมนะครับเป็นลูกของ KF31 นะครับ ผสมร่วมเพศไปได้ตัวแม่ก็ถือว่า ดีใจอยู่แหละครับพี่น้องครับว่าเราเลี้ยงวัวต้นน้ำนะครับ สายน้ำก็นอน ดีนะครับตัวนี้ก็น้องสายน้ำนะครับพับคออยู่ก็เป็น แม่นางงามนะครับ มันยางกันเพียงคิงนะครับก็เลยเอิ่นแม่นางงามนะครับกลับมาตรวจสอบเบื้องล่างอาหารน้ำนะครับพี่น้องครับหญ้าที่เราเอามาให้ก็ยังเหลือติดรางอาหารอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าหญ้าที่เอามาให้มันมีปริมาณที่เพียงพอนะครับ มันจะค่อยกินบ่เบิดนะครับมันกินเบิดขึ้นแต่แห่งกินบ่เบิด
นักเรียนดูแลบริเวณตัวเองด้วยนะคะตอนนี้ได้เวลาทำความสะอาดบริเวณแล้วนะคะ
ก็แสดงว่ามันเฮาเอาหญ้ามาให้หลายกว่าที่ งัวต้องการแท้แน่นอนนะครับ ออกไป หาเล่มอยู่ข้างนอกไปยืนอยู่ข้างนอกก็จะเป็น จิ๋วๆนะครับจิ๋วๆก็เป็นวัว เลือดร้อย
ได้เวลาทำความสะอาดบริเวณแล้วนะคะดูแลด้วยค่ะ
สายกลมนะครับก็เป็นงัวเลือดร้อยสายกลมจากคาผะนะครับปัจจุบันกระทับแล้วนะครับจิ๋วๆนะครับ จากงัวตัวซ้ำมาหน่อยของชาปัญญาฟาร์มนี่ครับเฮาก็
ขยะเราเพิ่มมูลค่าแล้วนะใครทิ้ง
ประคบประงมบ่ประคบประงมนะครับพี่น้องครับก็เลี้ยงซ่าหมูไปมันก็เอาตัวรอดของมันมาได้นะครับเอาตัวรอดมาได้ก็
มูลค่าเพิ่ม จาก5เป็น 10แล้วนะคะ
นี่แหละครับมันก็หาเล่มกินเศษหญ้าเศษหยังหลังจากที่หมูเขาเศร้ากินตลอดเลยนะครับเบิดขึ้นนะครับ
ถ้าใคร เดินดูเดินดูไหนบริเวณตัวเองใครไปกินอยู่ไกลๆคุณครูก็เห็นินะ
ก็เฮ็ดให้ จ๋วๆ
กินไกลๆแล้วทิ้งไม่
ใหญ่มาเป็นงัวขึ้นมาได้นะครับ
ที่
แล้วก็ปัจจุบันก็อายุ
ป.2 มาที่สนามด้วยค่ะยังมี 2 3 4 5 ทิ้งอยู่
จะเข้า 3 ปีนะครับเพราะว่าจิ๋วๆเกิดเดือน 11 นะครับ ก็สิอายุสิเข้า3ปีนะครับก็ได้ผสมไปแล้วนะครับผ่าน 2-3 รอบแล้วนะครับจิ๋วๆนะครับ ก็ผสมช็อกโกแลตแยกเพศให้นะครับ
ห้องน้ำนะคะ
เบิ่ง งัว อันนี้ก็จิ๋วๆนี่สิสมบูรณ์กว่าหมู่นะครับพี่น้อง จิ๋วๆนี่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์กว่าเพื่อนเลยนะครับมันกินดีกินเก่งกินเกลี้ยงกว่าหมู่นะครับกินเบิดคืนนะครับหญ้าอันที่เขาบ่
ปัก คุณ เดี๋ยวไปดูว่าสะอาดไหมปักจอมมังกรแล้วก็เปอร์นะคะ
ค่อย
ใครนะคะ
กินมันก็กินได้นะครับ
ปักกับมังกรไปเช็คความสะอาดห้องน้ำด้วยนะคะ
จิ๋วๆนี่ก็สิมีความสมบูรณ์กลม
ส่วนวันศุกร์ฝั่งนี้ทางคุณบอมนะครูเห็นเดินไปแล้วมาดูความ
กลึงกว่าหมู่นะครับ
สะอาดห้องน้ำของตัวเองนะคะไม่ใช่ไปเดินดูเฉยๆนะลูกไปทำด้วยให้มันเรียบร้อยนะคะ
ก็ต้องมาตรวจสอบทุกเช้านั่นแหละครับพี่น้องครับ ต้องมาเบิ่งทั้ง ตัววัวด้วยนะครับ
เอาเวรใครสะพายมาเลือกทาง
ต้องมาเบิ่งทั้งคอกนะครับต้องมาเบิ่งทั้ง อาหารต้องเบิ่งทั้งน้ำนะครับ ก็เพื่อจะ
เอาเอเทนพาเพื่อนมาสนามลูกป.2
ให้
ป.2 อยู่ไหนหมด
เขาเลี้ยงวัวได้แบบสบายใจนะครับถ้าพบสิ่ง
ยังอยู่แถวๆสนามนะคะ
ผิดปกติใด
เอามาเร็วเอเทนเรียกเพื่อนมาทีม
ก็จะได้รีบแก้ไขนะครับ
ออโต้ ออเตอร์
มาเบิ่งฮอดขี้งัวมาเบิ่งฮอดคอกนั่นแหละครับคันขี้มันเหลวขี้ไหลก็แสดงว่า
มาลูกมา เบียร์ใครเล่นลูกแก้วลุกค่ะ
วัว เขาอาจจะกินหญ้าเปียกกิน
ไปบริเวณตัวเองก่อน
หญ้า
เจอขยะแล้วเก็บก่อนนะคะ
อ่อนมากเกินไปนะครับเราก็ต้องรับทำการแก้ไขเอาหาฟางหา หญ้าแก่มาให้กิน น้ำคันบ่สะอาดเราก็จำเป็นต้องล้าง
เดี๋ยวเก็บขยะได้แล้วเดี๋ยวมาส่งครูที่หน้าห้องสำนักงานก่อนนะคะคุณครูจะถ่ายภาพไว้
ถังล้างกะละมังเอาใส่น้ำดีๆให้นะครับ นี่ก็เป็นน้องซัมเมอร์นะครับขาวๆตัวนี้ก็เป็น
เอามาส่งคุณครูที่หน้าห้องสำนักงานด้วยนะคะ
ซัมเมอร์นะครับสีแรนนะครับเบอร์77นะครับก็เป็นแบรนด์ของชาปัญญาฟาร์มนะครับ
ขยะได้
อันนี้ก็ ลายๆนี่ก็สำหรับ FC ที่ติดตามกันประจำก็จะรู้นะครับว่าน้องคือน้องแคนดี้นะครับ แคนดี้นี่ก็อายุ แคนดี้เกิด 21 สิงหานะครับแคนดี้อายุ2ขวบพอดีนะครับ เพิ่ง2ขวบ ผ่านไป นะครับมื้อนี้29สิงหานะครับแคนดี้ก็2ขวบเต็มๆเลยนะครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ผสมแล้วนะครับแคนดี้ครับ แคนดี้ก็เป็น ลูกของ รอนโค639จริงครับแม่นล่ะครับผมก็จื้อบ่ได้ครับต้องได้เบิ่งในใบที่หนึ่งนะครับเพราะว่ามันสิมีช่วงนึงที่มีทั้งลูกรอนโค639ลูกเฟิร์นเทอร์นอตลูกฟัด333นะครับมันทับพร้อมกันมันหา6ตัวนะครับแต่แห่งถ้าจำไม่ผิดจริงๆ แคนดี้ต้องเป็นลูกรอนโค639นะครับ และก็ปัจจุบันก็ผสมไปแล้วนะครับผสม ผมผสม KF31 รวมเพศนะครับเพราะว่าหาได้ตัวผู้นะครับจริงๆผมอยากได้ตัวผู้เพราะโครงสร้างของแคนดี้เขาเป็น เขาใหญ่อยู่แล้วนะครับแล้วคันได้พอเป็น31ออกมาเป็นตัวผู้ผมว่าสิเอาเก็บไว้คุ้มฝูงเลยนะครับ คันได้ตัวผู้ก็สิเอาไว้คุ้มฝูงในอนาคตต่อไปนะครับแต่ถ้าได้เป็นตัวเมียก็ไม่มีปัญหานะครับ คันออกมาเป็นลายๆคือแม่เขาคือตัวแคนดี้เองก็สิแฮงดีใจแฮงนะครับพี่น้องครับเพราะว่า มันงัวลายงัวแฟนซีมันก็สิบ่แพงคือกล้วยด่างอยู่บ่ครับ แต่งัวด่าง ก็ยังมีเนาะครับกล้วยด่างก็ยังแพง งัวด่างมันก็บ่แพงคือเพิ่นอยู่บ่นะครับครับพี่น้องครับก็พามา ชมบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ ของคอกชาปัญญาฟาร์มนะครับงัวเฮาเหลือน้อยเลยครับพี่น้องครับปีนี้ก็เหลืออยู่ซ้ำนี่แหละครับซ้ำเห็นนี่แหละครับ9 โตนะครับ9 โตร่วม ลูกน้อยนำนะครับ เพราะว่าเฮาก็ขายออกหลายนะครับขายออกปีนี้ก็จากงัว16 ตัวเหลืออยู่9 ตัวพี่น้อง ก็เลี้ยงงัวก็ต้องขายนั่นแหละครับพี่น้องครับขายเอาเงินมาหิ้วใจเอามาใส่ จ่ายนั่นแหละครับพี่น้องครับคันเลี้ยงไว้บ่ขายจักสิเลี้ยงเฮ็ดหยังนะครับครับพี่น้องครับ ก็พามาพบกับบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับก็มาสังเกตอาการงัวมาสังเกตพฤติกรรมงัว ในคอกในฟาร์มของเฮานะครับ ถ้าต้องมาเบิ่งพฤติกรรมของงัวมาเบิ่งอาการของงัวว่ามันเป็นปกติบ่นะครับมาเบิ่งคอกมาเบิ่งความสะอาดของคอกมาเบิ่ง น้ำมาเบิ่งอาหารนะครับของงัวนะครับมาเบิ่งพวก แมลงรบกวนนะครับคันมันมีแมงวันหลายๆเฮาก็สิเห็นในช่วงเช้าๆนี่แหละครับพี่น้องครับ ครับจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ชาปัญญาฟาร์มด้วยนะครับมีสาระแน่ว่ามีสาระแน่นะครับพี่น้องครับก็พ่อได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับมีความคิดอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับชาปัญญาฟาร์มเราไม่ได้เป็นปราชญ์แห่งการเลี้ยงวัวนะครับเรานำเสนอวิธีการเลี้ยงมุมมองแง่คิดของเรานะครับเพื่อแชร์ประสบการณ์นะครับรวมถึง แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับพี่กับน้องไปนำนะครับ ครับ ลาไปก่อนครับพี่น้องครับ สำหรับ EP นี้นะครับ พบกันใน EP ต่อๆ ไปครับ สวัสดีครับ ชาปัญญาฟาร์ม